สวัสดีครับ FC ทุกคนทุกท่านครับกับบรรยากาศ ลมพัดหนาวๆเย็นๆครับวันนี้ฮะ นะครับบรรยากาศ แม่แดงทำอะไรอยู่เนาะ อ้าวครับแม่แดงครับ
ฟืนจ้าสวัสดีจ้า
เจอกันรอบสอง อ๋อสมมุติหนึ่งเขาหนึ่งฟืนบ่
นึ่งฟืนนั่นแหล้ว
โอ้
มันแก๊สก็ได้อยุบมันนึ่งมีถนัด
อ๋อ
มันมีคักเฮาดังฟืนธรรมชาติบ้านเฮา
ครับ
ได้ดังฟืน ลูกไปแก่มาเมื่อวานนี่ล้อเดียวนี่นะคะ
ครับ
ไม่อย่างก็ฟันไว้
อ๋อฟันไว้เป็นหนึ่งเขายังไม่เศร้า
บาย
นะฮะ
กองไว้
นี่ครับวิถีชีวิตแม่แดงครับ
ชาวบ้าน
หนึ่งน้ำกับหนึ่งฟืนนี่นะฮะ
บ้านนา
ครับผม
ดังฟืน
ครับ
ดังแก๊สก็มีคัก
ขันเขาหนึ่งฟืนนี่สีแสบก้อยเนาะ
มันกะเฮาปิ้งจีก็ง่ายเนาะ ดังแก๊สผัดเป็นอันนี้คัก
ครับผม กำลังฟันฟืนไว้หนึ่งเขาฮะใส่หนึ่งเขาไปให้ยูให้กินครับ
ไว้
อ๋อขึ้นตัวมันใหญ่หนึ่งฮะ
ฟันงานหน่อย
ฮะปึ้งปึ้งฮะ โอ้
มันไปที่ละน้อยนี่แหละ
ฟันไว้ครับ ยำหนึ่งเขาหนึ่งน้ำมันก็ เอาไปนึ่งนะฮะ
สบาย ดังฟีนพร้อมยังมื้อเช้ามากะ มันเป็นหนาวแล้วก็มาดังนี่มื้อเช้านี่
อ๋อหนึ่งเขาอยู่นี่วะอ๋อนี่บ่เบิ่งหนึ่งเขา อ๋อ
ดังฟีนพร้อม
อ๋อนี่บ่ อ๋อเนี่ยมองคนหนึ่งเขาครับพี่น้อง
มันจะหนาวมื้อเช้ามา
ตอนเช้ามาหนาวเนาะ
หนาวแล้วก็ดังไฟผิงพร้อม
เออดังไฟผิงพร้อมได้หนึ่งเขาพร้อม นะฮะ หนาวมากเพิ่นก็ดังไฟผิงมองนี้ฮะ ยามมื้อเช้า นี่ก็ลมพัดเย็นๆครับหนาวๆนะ อากาศเย็น
แล้วก็ฮ้อนเลย ได้ถอดเสื้อตัวนึงแล้ว
ครับ
เอาเอ็ดเวนนี่ก็หนาว
ครับ
มันแล้วนี่
งานนี้ต้องตัดให้ขาดครับ ไม่ขาดไม่ได้ครับ
ดังสบาย เอาเลยตัดมันเมื่อย ค่ะ ฟันเอา
นี่ครับ มาเบิ่งเพิ่นตัดฟืนครับพี่น้อง
ตัดฟืนกันเด้อ
ฟืนนำกันนะ ไม่ได้ เนี่ย
ยายแดงตัด
ความเป็นอยู่แบบบ้านๆ เนาะ เนี่ย นึ่งข้าวนึ่งน้ำนะ ยามเช้า หาเก็บฟอกเก็บฟืน หาเก็บง่าไม้แห้งนะ ไว้นึ่งข้าว
เฮาใช้ชีวิตแบบนี้ล่ะ บ้านนอกบ้านนา
ครับ
ใช้ชีวิตแบบง่ายๆ เรื่องที่พอประหยัดได้ก็ประหยัด
ครับ
ดังแก๊สผัดแพง มีได้เงินเติมแก๊สดูหลายก็ได้ ประหยัดไป ยามไม่ได้ก็จังนึ่งแก๊สก็ได้ ยามได้ฟืนก็ดังฟืน
ผู้ใหญ่บ้านลาวเกี่ยวข้าวแล้วบ่ครับ
เกี่ยวได้ เกี่ยวหลายแล้ว
อ๋อ
เกี่ยว เขาก็เอารถเกี่ยวเนาะ ซุมื้อนี้
บ่
เกี่ยวง่าย
อ๋อ เพิ่นบ่ได้เกี่ยวมือ
ไม่ได้เกี่ยวมือแล้ว
อ๋อ เอาเกี่ยวเอา
เออ เกี่ยวกับเสื้อสอบแล้วโลดซุมื้อนี้
เกี่ยวเรียบร้อยแล้ว
เอา มีผ้าแยงมาตากอยู่เฮือนละบัดนี้เกี่ยวแล้วแล้วกัน
ครับ
สมัยตะกี้ละเฮาคนเกี่ยวแล้วก็ตี ฟาดเอา เอ็นไม้อันนั้นฟาดเอา
ครับผม
ตี
งานนี้ต้องฟันให้ขาด ฟันให้ขาด ตัดให้ขาด ฟันให้ขาด
แล้ว
ถึงเวลาก็ต้องตัดให้ขาดนะครับ เอาตัด ตัด ตัดนะฮะ ฟัน ฟัน ฟันนะครับ เอา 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 เอา
แล้วจ้ะ ฟันไปฟันมาจ้ะ แล้ว
นี่ครับ มีต้นอย่างนี้ต้นกะเพราป่ะ กะเพรานะฮะ มันปลูกไว้ข้างเฮียน มีบอนสี เจ้ากรุงไกเซอร์ บอนหน้าวัวนะครับ โอ้ ถุงเงินถุงทองนะครับ ถุงเงินถุงทอง มันปลูกไว้พี่น้อง ดอกไม้ในสวนแม่แดงนะฮะ ตอนนี้ถุงเงินถุงทองก็อันนี้อยู่ นี่นะครับ อ่ะ นี่ครับบรรยากาศบ้านแม่แดงครับ วันนี้แม่แดงตัดฟืนนะฮะ ไว้นึ่งข้าวนึ่งน้ำ
แล้ว เมื่อยแล้ว
เอาเพิ่นไปเฮ็ดกำแพงแล้ว แล้วบ่กำแพง
เพิ่นไปเฮ็ดทางในบ้านก่อน ไม่ทันแล้วเด้อ ก็ยังอยู่สองสามด้านทางหลังพุ้นเนาะ
โอ้ ข้างหลังอีก
แล้วง่ายแล้ว
โอ้
เดี๋ยวนี่ไหนเฟื่อสิมาสาบ
สาบอีกบ่
เอ็ดอ้อมแล้ว แล้วก็จ้ะ พี่ชายมันขึ้นมา มันก็สิเอ็ดประตู
ครับผม
เอาเหล็กซื้อเหล็กมาเชื่อมเอ็ดประตูเดิน
ครับผม
แล้วง่ายเด้อ
บ่แล้วง่ายบ่
ค่อยเอ็ดไป
ครับผม ขอบคุณแม่แดงครับ
แล้วจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม